โค้ชเอ็ม ธนกฤษ อินเลี้ยง หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงนนทบุรี แย้มเจอช้างเผือกตัวสูงปรี๊ดเล็งปั้นเป็นหัวเสาตัวหลักในอนาคต ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกมส์ ซึ่งสาวนนทบุรีเอาชนะโคราชไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คว้าแชมป์มาครองเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกัน และถือเป็นแชมป์สมัยที่หกของพวกเขาอีกด้วย ล่าสุดโค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงออกมาชื่นชมผลงานลูกทีมในเกมดังกล่าว พร้อมเผยชื่อช้างเผือกที่เจอที่จะปั้นมาเป็นหัวเสาตัวหลักคนต่อไป โค้ชเอ็มกล่าวว่าสำหรับปีนี้รู้สึกภูมิใจและประทับใจนักกีฬาทุกคนที่ช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เราชนะมาทุกแมตช์โดยไม่เสียเซตถือว่าเราป้องกันแชมป์ได้สี่สมัยติดต่อกัน ก็เป็นเรื่องยากที่เราจะทำได้ แต่ก็สามารถทำได้ ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่มีใจสู้ แล้วอดทนต่อการฝึกซ้อม ก็ถือว่าเด็กๆทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ตอนนี้เด็กๆหลายคนได้เล่นไทยแลนด์ลีก อย่างน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์ก็ได้เล่นในไทยลีก ได้ไปเล่นที่เวียดนามด้วย และถูกเรียกตัวไปซ้อมกับชุดใหญ่ และมีตัวเซตที่เล่นในไทยแลนด์ลีก ส่วนอีกหลายๆคนปีหน้าก็จะดันขึ้นไปเล่นในไทยแลนด์ลีก เราเน้นสร้างโอกาสให้นักกีฬา และเป็นอนาคตทีมชาติไทยต่อไป ปีนี้ได้นักกีฬาที่ค่อนข้างจะดีในรุ่นม หนึ่ง ก็มีสูงๆหลายคนที่น่าจับตามองคือ ออมสิน กามิกร เด็กอุบลสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ก็จะปั้นมาเป็นตัวหลักในอนาคต และสร้างไปสู่ทีมชาติไทยให้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ